อะ เออ ตบมือ อ่ะ เอ้ยผีเสื้อเต็มหน้าเลยอ่ะ
ซื้อข้าวเหนียว
เอ้ย เอ้ย แอะ อ่ะ เออ เอ้ย สวัสดีครับเหรอตบมือแล้วตบมือ ตบมือปิ๊ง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  อะไรอ่ะ เออ อุ้ย เต็มหน้าพีทเลยอ่ะเอ้ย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  งงงงง เออ อ่า จับหน้าไปเหรอครับ เอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มเอ้ยอะไรอ่ะแวบแวบเต็มหน้าเลยอ่ะ เออ เอ้ยยิ้มเร็วยิ้มเร็วไอ้จ๋า เฮ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ย เอ้ยโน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  เอาใหม่นะ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่พอนี่นะนี่ตัวอะไรอุ้ยตัวตุ่นเปล่า ตัวตุ่นเปล่าโอ้ย
You and I know you ain't about that life.
ท่าไหนไม่ได้ก็ไม่ต้องนะ
ไม่นะ
ตีลังกาเดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนโอ้
เมื่อวานก็นอนนานแล้วเมื่อคืนก็นอนเร็วอยู่นะ เขาน่าจะเพลียๆอะไรว่า ตอนกลางวันนอนนาน
เขาเปลี่ยนท่าแล้ว
โอ้โหมันคนเป็นล้านเลยอ่ะ
<laughs> เยอะมาก หมดแรงเลย อะไรคะ ปิ๊งปิ๊งหน่อยปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ว่าไงครับปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลย เด เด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  เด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  เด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 ไปเลยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน จะเอาเหรอจะเอาสวัสดีครับทำไง โอเคสวัสดียังไม่ได้ยังไม่เข้าใจไปไหนแล้ววะ เอาหายไปสวัสดีครับ โอเค งำงำ งำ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 มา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 
กระลอกกระลอก
ไหนดูสิครับโอ้โห
กระลอกเห็นไหมครับ
ไหนครับกระรอกอยู่ไหน ลอก
ไปไต่ นั่งเอามุมมือก็ได้ป่ะเถอะ
พีทดูตัวอะไรมา น้องพีทมาดูตัวอะไรเลย
ตัวอะไรเนี่ย ก็จะให้วิ่งได้จับแล้วเดี๋ยวนี้
ดูตัวอะไรอ่ะน้องพีทตัวอะไรอ่ะ โอ้ยระวังครับน้องพอ ระวังระวังระวังหงายระวังหงายระวังหงาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้องพีทงง โอ้ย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  ดูผมน้องพีทดิ
เฮ้ย
น้องพีทคิดว่าพี่พอจะไปแกล้งน้องพีทหรือเปล่ามาแล้วน้องพีทมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตึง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 
จับนิ้วมาเล่นนิ้วด้วยไง
มา
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
โอ้
พี่พอขอบตาดำหมดเลย
เอ๊ะอะไรกันเนี่ยอะ
อะไรติดตาพี่พอ พี่พอเป่าพุงน้องเหรอลูก
เป่าพุงน้องเหรอ ว้าย ระวังน้องตดใส่เปล่า
หัวเราะ
น้องพี่หัวเราะเลยพี่เปิดให้ละพี่พอเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เปิดเสื้อให้เราอีก
เดี๋ยว
งง
พี่ก็บอกเขาเปิดเสื้อให้อีกเลย
อุ้ยเหมือนเสียงตดเลยใช่ไหมพีท หันจะ น้องพีททำเสียงเลียนแบบอ่ะดูสิ
เดี๋ยวพี่พอ
เสียงว่าเป็นไงเสียงว่าเป็นยังไง น้องพีททำเสียงเหมือนไหมอ่ะ
เอาอีกเอาอีกทำไมเขาลืม
เอาอีกอ่ะเอาอีกอ่ะเอาอีกอ่ะ
งง
น้องพออยากฟัดพุงน้องเหรอลูก เหรอ
เออจักรจี้แล้วน้องพี ดูน้องพี มันเคี้ยวอ่ะมันเคี้ยวใช่ไหม เฮ้ยมันเคี้ยวมันเคี้ยว มันเคี้ยวอ่ะครับพอ ระวังน้องตดใส่นะ
อาจจะจับแล้วนะจะจับเขาบอกเขาอยากจับ
ว้า
จะจับเขา